वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีประจำเดือนสิงหาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ มหาเทวีเข้าใจบางครั้งเมื่อคนเราเกิดความทุกข์บางทีมันก็คิดลบหลายๆสิ่ง พยายามดึงตัวเองเข้าขึ้นมาให้ได้ แล้วคิดบวกค่ะ แล้วเราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ มันคงไม่มีทางตันสำหรับทุกปัญหานะคะ สู้สร้างพลังใจให้กับตัวเอง มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ช่วงนี้การงานสุมหัวมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่ต้องทำต้องแก้ไขต้องจัดการ บางครั้งบางสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจอ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆตัดสินใจทำสิ่งที่ทำไว้กำลังจะตอบกลับมา หากความดีที่มีมาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นกับความทุกข์พบกับความสำเร็จ แต่หากคุณทำไม่ดีไว้ บางทีเราก็แก้ไขอดีตไม่ได้ เพราะฉะนั้นสู้อดทนมีสติผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ค่ะ คิดซะว่าบางทีก็คิดว่ามันคือชีวิตที่เราต้องพบเจอค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ร่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า บางครั้งอยากหนีไปให้ไกล อยากเดินหันหลังให้กับทุกสิ่ง แต่ด้วยภาระด้วยหน้าที่ในสิ่งที่ยังคงต้องเป็นบ่วงภาระเลยเดินหนีไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำเดียวเท่านั้นสู้ค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางครั้ง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองให้ได้ ไม่มีใครมาช่วยเราหรอกค่ะ เราต้องช่วยตัวเองค่ะ เบื่อหน่ายกับบริวาร บริวารไม่ได้ดังใจ บริวารไม่เป็นดังเป้าหมาย จะมีเรื่องทุกข์กลุ้มกับบริวาร สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังก็ยังคงไม่เป็นดังใจ อุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าที่ต้องทำต้องจัดการ อีลุงตุงนางกับปัญหาค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หรือเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะมีเกณฑ์ดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งรถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล ช่วงนี้ปัญหากับชาวราศีเมษค่อนข้างหนักหน่วงหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็น การตาย ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยค่ะ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังก็ไม่เป็นดังใจ คิดไว้ แพลนไว้ แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้มีความรู้สึกแห่งความผิดหวัง สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังมันก็ไม่เป็นดังใจค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่จะพอให้ชุ่มฉ่ำหัวใจบ้าง คนอายุน้อย ลูก เด็ก บริวาร น่าจะนำความรัก นำโชคเล็กๆน้อยๆมาให้ค่ะ แต่บางทีสิ่งที่คิดก็ไม่เป็นดังเป้า ความรักอาจจะมี เกณฑ์การห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น เหมือนมากับดวงจันทร์ เขาอยู่อีกที่หนึ่ง เราอยู่อีกที่หนึ่ง รู้สึกโหยหา รู้สึกห่างเหิน รู้สึกความเจ็บปวดเกิดขึ้นค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษเปิดไพ่มาแต่ละใบค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่บางทีสิ่งที่มหาเดวีพูดไม่ได้ตัดทอนกำลังใจ คุณต้องสร้างพลังใจ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม การดูไพ่ดูดวงก็เหมือนกัน บางทีเราอยู่ในที่แจ้งเรารู้ไว้เพื่อเตือนสติตัวเอง คือรู้เพื่อเรียนรู้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม เกณฑ์ของความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์พบรักกับคนอายุน้อยกว่าพอให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ แต่ลึกๆก็ยังคงเศร้า เพราะความรักอาจจะไม่ได้เป็นดังใจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น เกณฑ์ความห่างเหินเหินห่าง เกณฑ์ความรักที่ไม่ได้ดังใจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน จะมีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคมาให้ แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย เพราะอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย หรือลูกหนี้ไม่ได้ดั่งใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังอุปสรรคปัญหากับบริวาร หัวหน้างาน การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง งานไม่ได้ดังใจไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก ช่วงนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงสักหน่อยสำหรับชาวราศีเมษหมั่นทำบุญ นั่งสมาธิสวดมนต์ให้ทานค่ะ แล้วทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีอุบัติเหตุก็มี เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ขอให้ชาวราศีเมษระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ